สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Battle Cat นะทุกคนนะก็หายหน้าหายตากันไปประมาณหลายวันมากๆเลยนะครับผมนะก็ ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรทุกคนใน EP ที่ 6 นะผมก็จะมา โชว์ของเล็กๆน้อยๆนะทุกคนนะที่ผมนั้นแอบไปเล่นมาทุกคนนะก็ที่จริงผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นวันนี้แหละแล้วแบบ มันดวงดีไงทุกคนนั่นแหละก็ ผมจะมานำเสนอตัวนี้เลยนะทุกคนนะเฮ้ย ทุกคนอาจจะเห็นแบบๆไปทุกคนนะ คือผมกดเล่นนะคือมันได้เฉยนะ super rare super uber rare นะทุกคนนะนี่ทุกคน ก็เป็นตัวของผู้หญิงนะทุกคนแล้วก็ค่อนข้างที่จะ สวยงามนั่นแหละทุกคนก็ skill ก็มีประมาณนี้เลยนะก็วิญญาณหลงทางผู้ก็ ก็ตามนั้นตามหาเจ้าบ่าวอะไรก็ได้แต่ก็ตามนั้นทุกคนก็มีโอกาสโจมตี critical นะครับก็โจมตีพื้นที่นะทุกคน มันคืออะไรว่าโจมตีไอ้พวกพื้นที่เนี่ยไอ้โจมตี critical นี่ผมพอรู้อยู่นะก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม ก็ถือว่าโดยรวมที่ผมได้มาก็ค่อนข้างที่จะ โคตรสวยทุกคนนะอันนี้ก็ อีกเวลเดียวก็จะเป็นเวล10นะทุกคนนะโอเคแล้วก็ไปเล่น ด่านเก็บตังค์กันเลยนะทุกคนนะเล่นประมาณอีก2ตาก็จะได้แล้วนะครับผม ไป ตัดมาดีนะครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในตัวด่านแล้วนะทุกคนนะก็ด่านนี้ก็ไม่น่าจะชนะยากเท่าไหร่นะทุกคนนะว่าทีมผมนะมันก็ค่อนข้างที่จะ ดีขึ้นพอประมาณนั่นแหละทุกคนก็แบบดี มากๆเลยนะที่ผมมั่นใจครับว่า ทีมไอเนี้ยทีมที่ผมใช้เนี่ยผมมั่นใจว่าผมต้องจบ chapter 2ได้แน่ๆ แน่ๆครับทุกคนนั่นแหละก็ ส่วนไอ้พวกสมบัติเนี่ยผมก็จะไปเก็บที่หลังเอาแล้วกันนะทุกคนนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนขี้เกียจครับนะก็ นี่ไอตัวพวกไอเพนกวินแล้วก็ไอจิงโจ้อะไรเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาของผมเลยทุกคนนะก็ ชิวๆแล้วแหละนะตอนนี้นะก็ไอตัวที่ผมอยากจะเจอนะก็เป็นไอพวกไอตัวหมีอะทุกคนไอตัวหมีที่มันตีเร็วๆอ่ะนั่นแหละแล้วก็ไอ ช้างอะไรแบบนี้ก็ ต่างๆมากมายครับที่ศัตรูที่ผมเคยเจอมาก่อนนะคือแบบ คือไอพวกนั้นนะคือตอนเล่นแรกๆก็คือโหดเกินเนี่ยไอพวกกอริลลาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็โหดนะ โอ้ยตีแบบโคตรรัวทุกคนนะก็เอ๊ะผมลืมตัวไอ้ลืมดูไอ้ตัวผู้หญิงว่ะโอ้โห อัญเชิญแบบค่าอัญเชิญโคตรเยอะนะ3,700เลยนะครับผม ไปทุกคนอีกตาเดียวครับแล้วก็จะ ได้ อัพ เจแกเป็นเลเวล10เลยนะทุกคนนะ โอ้โหคือเปิดมาตานี้นะครับเป็นตัวแรดเลยนะผมนะ ตัวแรดนี่ก็แต่ก่อนค่อนข้างที่จะโหดเลยนะผมนะมาดูครับว่า ตอนนี้นะเขาจะสามารถทำอะไรที่ผมได้หรือเปล่านะครับนะก็ได้ส่งตัวรถไปเลยละกันนะครับผม ตัดมาทีนะครับ มาดูครับนี่ครับทุกคนผมได้ปล่อยตัวผู้หญิงนี้มาแล้วนะผมนะมาดูกันว่า skill ของตัวผู้หญิงนี้จะเป็นยังไงทุกคนนะผมก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงฐานเขา ได้หรือเปล่านะครับหรือว่าเกมมันจะจบก่อนทุกคนนะเพราะว่าไอตัวรถนี่มันก็ค่อนข้างที่จะ เดือดนะทุกคนนะ มาดูครับว่า skill ของเจ๊แกนั้นจะเป็นยังไงทุกคนนะโอ้โหตัวแรกปล่อยมานี่ก็ระเบิดเลยนะผมนะระเบิด ไอเหมือนไอซิงดังเทนเซ่ของเพลนเลยนะทุกคนนะ โคตรเหมือนนี่ครับผมแรดก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะก็ชนะแบบ easy เลยนะผม ดูครับว่า skill จะเป็นยังไงครับผม ตุ้มอุ้ยเป็นมือมาเฮ้ยชนะเลยวะ โอเคก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผม ว้าวมา ต่อไปครับจะเป็นการ up นะผมนะขึ้นเลเวล10นะครับ ปึ๊บ up ไหม up ไหม up เรียบร้อยโอ้โหเป็นเจ้าสาวนะผมนะเวอร์บินานะผมนะก็เฮ้ย ตอนนี้เป็นเจ้าสาวแล้ววะเมื่อกี้เป็นผีนะ ก็ skill หลังจากเขาเสียหาย แต่กันมีโอกาสที่ critical ก็โจมตีพื้นที่ เหมือนเดิมเลยครับผมนะก็ไม่รู้ว่า skill ของ เจแกนั้นจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับก็ไปดู ในด่านเลยละกันนะครับผม ตัดไปอีกทีแล้วกันเนาะ ตัดมาดีนะครับมาดูครับเฮ้ยทุกคนโอ้โหโคตรสวยทุกคนนะโอ้โหแบบ เฮ้ยภูมิใจวะดีใจวะทุกคน <laughs> คือผมสุ่มกว่าจะได้ทุกคนนะไอพวก Uber เนี่ยคือผมได้เป็นตัวแรกเลยนะก็มาดูเลยแล้วกันนะครับผมนะว่า skill ของ ไอตัวเนี่ยไอตัวผู้หญิงเนี่ยจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับนะทุกคนนะ ดูครับ ปึ๊บเฮ้ยมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าวะ มันเหมือนเดิมมันทุกคนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนนะก็ส่วนใครที่รู้ข้อมูลไอของไอตัวนี้นะครับว่ามันดีหรือเปล่าทุกคนนะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้ นะครับผมนะ ไอพวกตัวไอแมวน้ำมันนี่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมนะนี่โอ้โหล่วงเลยนะผมนะเจอ skill ของ เจ๊แกไปนะก็ มาดูจิงโจ้ครับทุกคน ปึ๊บนี่ยังไงทุกคนไอช้างมาแล้วมาดูครับมาดูเราจะได้รู้แล้วว่า skill เรานั้นแรงแค่ไหนนะ ปึ๊บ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  ตุ้มเฮ้ยเฮ้ยจบเกมเลยวะเฮ้ย ผมไม่รู้ว่า skill เปลี่ยนหรือเปล่านะครับแต่ที่รวมๆก็ สวยงามโอเคไปต่อที่ด่านต่อไปเลยนะครับผม ไปลุยยาวๆเลยครับผมนะ ไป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  เฮ้ยทุกคนเนี่ยครับทุกคนผมก็อยากจะบอกว่าไอแมวนินจานี่ก็ยังใช้ดีเหมือนเดิมนะทุกคนนะสำหรับผมนะก็ค่อนข้างที่จะ ดีในระดับหนึ่งเลยทุกคนก็ ส่วนไอตัวแรดกับไอพวกตัวหมูเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมแล้วนะผมนะเพราะผมมีตัวรถนะครับพุ่งชนนะทุกคนนะหมูป่าบุกทะลวงเฮ้ยแป๊บเดียวก็ทุกคนชนที่หายหมดกองเลยทุกคนนะโอ้โหก็เป็นอะไรที่แบบ ง่ายๆนะผมนะ easy เลยนะมาเราจะมารอปล่อยตัวผู้หญิงนี้เลยละกันนะผมนะ ไม่รู้ว่าเจ๊แกจะไปถึงฐานทันหรือเปล่านะครับนะหรือว่าเกมจะจบก่อนนะ มาดูของ skill ของเจ๊แกนะทุกคนนะ ปึ๊บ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  โอ้ค่อนข้างที่จะเดินช้าทุกคนนะ แต่ตีหนักนะ ตีหนักเอาเรื่องนะผมนะจบตีติดคีคอนนะผมนะตาม skill ที่เขาเขียนบอกไว้เลยนะครับผม นี่โอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ไอตัวหมูมันไม่ตายวะเฮ้ยต้อง ไม่ตายต้องซ้ำมันทุกคนนะ เรียบร้อยโอ้โหก็ชนะแบบ easy เลยนะผมนะเกมนี้นะก็ค่อนข้างที่จะได้ EXP เยอะนะทุกคนนะ chapter 2เนี่ยได้ทีละ 20,000 up เลยนะ ก็เป็นอะไรที่ ดีมากๆเลยนะครับผม ตัดมาดีนะครับผมก็ไม่รู้ว่าด่านนี้เป็นอยู่ด่านที่เท่าไหร่นะทุกคนนะน่าจะ38หรือเปล่านะอันนี้มันไม่มีเลขบอกนะทุกคนนะอันนี้คือผมเดาเอาล้วนๆเลยนะครับผมนะ ไปครับทุกคนด่านนี้ครับผมขอเจอไอตัวหมีกันทุกคนนะผมอยากลองดู skill นะครับว่า ไอตัวเจ๊เราเนี่ยจะตีหมีเข้าหรือเปล่านะทุกคนนะ ขอภาวนาให้ตานี้หมีมันออกมานะทุกคนนะยังไงทุกคนมันมาแล้วครับผมนะ ตัวหนึ่งที่ผมก็ระแวงนะทุกคนนะว่ามันตีแรงนะครับ ตีทีเดียวตายเลย <laughs> โอ้โหดูดิ ดูไอตัวรถผมนะโดนตีนะดูนะ ดู เฮ้ยปึ๊บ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  มันค่อนข้างที่จะตีช้านะไอตัวรถเนี่ยแต่มันเร็วนะผมนะ ไงก็ผมนะยังไงก็ชนะอยู่แล้วทุกคนเพราะว่าทีมเรานะมันหนาขึ้น มากกว่าแต่ก่อนแล้วนะครับผมนะ เฮ้ยเดี๋ยวทีมผมหายไปไหนหมดวะทุกคน ปล่อย RPG ไปก่อนแล้วกันนะเพื่อความปลอดภัยนะครับผม ไอตัวหมีนี่ก็ยังโหดเหมือนเดิมสำหรับผมนะแต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมนะมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะ นี่เจอตัวนักดำน้ำ <laughs> เจอไป ตีแรมกันนะทุกคนตัวนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ตายหรือเปล่า เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ยมันจะถือเกินไปละ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยครับทุกคนโอ้โหก็ยังไงวะก็ง่ายกว่าแต่ก่อน ขึ้นเยอะเลยทุกคนนะ ง่ายง่ายสุดๆเลยแหละ โอ้โหจีเราไม่ได้โชว์ของเลยวะทุกคนอะไรวะ ไม่เป็นไรครับผม แล้วก็ไปชิดไอตัวหมีนี้ได้แล้วนะครับนะ เฮ้ยผมอยากได้อูเบอร์อีกสักหนึ่งตัววะทุกคนผมอยากได้แบบ มีตัวไหนที่มันแบบ ตีหนักๆปะขอแบบตัวตีหนักๆกันทุกคนนะมันเท่ดีนะผมนะ ส่วนใครที่อยากให้ผมเก็บกระป๋องแมวไว้สุ่มมาไหนก็คอมเมนต์มาได้ทุกคนนะตู้ไหนนะแล้วก็ตัวละครไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เหมือนกันนะทุกคนนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตู้ไหนจะมาวันไหนทุกคนนะผมก็ไม่รู้แหละว่าตัวไหนมันดีหรือไม่ดีนะ ก็ นั่นแหละ ส่วนสมบัตินี่ก็จะไปเก็บเอาที่หลังแล้วกันนะครับผม โอเค ก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรทุกคนนะก็ คลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรทุกคนนะก็รอชมกันได้เลยนะครับผมนะ เราจะลุย600ผู้ติดตามมาด้วยกันทุกคนถ้าเข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนนะโอเคถ้าทุกคนกดกันแล้วก็ ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะผม เจอกันคลิปต่อไปครับ บาย